สวัสดีค่ะทุกคน เจมีขนตาด้วยอะ ฟิลเตอร์เจมีขนตาด้วย ทีวีเป็นไรเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ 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 ขนตาจึ้งเกิน ใช่ ไม่ใช่ของจริง สวัสดี สวีดัตสวัสดี ขนตายาวมาก สวัสดี สวีดัตสวัสดีมันสวีดัต ไหนมีใครอยากรู้เรื่องประตูรถบ้าง มีใครอยู่บ้าง คือถ้าสมมติว่าไม่มีใครอยากรู้ฉันจะไปละหิวข้าว แต่ฉันเห็นทุกคนอยากรู้ ฉันก็จะมาเล่า ด้วยความรวดเร็ว จะไปกินข้าวแล้ว ไหนมีใครมารอฟังเรื่องประตูรถบ้าง ห้าสี่สามสอง ห้าสี่สามสอง มา <laughs> คือเรื่องมันมีอยู่ว่า เล่าแล้วนะ หนูจะเล่าแล้วนะ อ่ะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า เออวันนี้จะมาเล่าเรื่องว่าสิ่งนี้มาได้ยังไงนะคะ ก็คือบางคน อุ๊ย มันใส่ฟิลเตอร์ มันใส่คิ้วให้ด้วย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อน อุ๊ย เปลี่ยนฟิลเตอร์เราก็ไม่สวยสิ มันไม่เปลี่ยนให้อ่ะ ฟิลเตอร์จึ้งปะ จึ้งใจปะ อ่ะ นี่เห็นชัดเลย คือเรื่องมันมีอยู่ว่า เศร้าอ่ะ อันนี้ อ๋อ ไม่เห็นคิ้วไปเลย เอายัง คือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีแฟนคลับถามว่าสิ่งนี้คืออะไร เฮ้ย พี่โจบากคิ้ว คือแป๊บหนึ่งคือปิดฟิลเตอร์มา คือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีคนถามว่าสิ่งนี้คืออะไร คือฉันไม่ได้บากคิ้วนะคะทุกคน คือฉันคิ้วแหว่ง เห็นเส้นนี้ไหม เหตุเกิดจากนี่ตรงนี้กึ๊ก แต่เวลาออกงานเขียนคิ้วทุกคนก็จะไม่เห็นนะคะ แต่ว่านั่นแหละ คือเรื่องมีว่า <laughs> คือเรื่อง โอ้ยกูจะได้เล่าบนอคืออ่ะมาจริงจัง seriously seriously นะคะ จริงจังนะคะ อันนี้เรื่องใหญ่ อันนี้เรื่องจริงจัง คือฉันไม่เคยเล่าเพราะฉันไม่รู้สึกว่าทุกคนจะอยากรู้ แต่พอมารู้ว่าทุกคนอยากรู้ฉันก็จะเล่าให้ฟัง คือเรื่องมีอยู่ว่า เล่าเถอะ ไปเติมสีแดงมาน่ารักไหม ไม่ได้เล่า วันนี้ไม่ได้เล่า ไปเติมสีแดงมาน่ารักหรือเปล่า โอเคมาละ ชินเจ้า มาหนึ่งสองสามคือเรื่องมันมีอยู่ว่า คือเอาจริงจำรายละเอียดไม่ได้เพราะมันนานมาก มันไม่แน่ใจว่าประถมอะไรด้วยซ้ำแต่จำได้ว่าเหมือน เหมือนขอติดรถแม่น้องฝ้ายกลับ เหมือนแบบแม่ติดธุระไปรับที่โรงเรียนไม่ได้ เราก็เลยติดรถแม่ฝ้ายกลับมาลงครึ่งทางมาลงที่ปั๊ม มาลงที่ปั๊มน้ำมันที่หนึ่งในเชียงใหม่ เราเล่าไวๆเลยนะ แล้วเสร็จปุ๊บ เราก็นั่งรถแม่ฝ้ายมาเนาะจำไม่ได้ว่าตอนนั้นคือหลังจากไปเรียนเต้นกับพี่ฝ้ายหรือเปล่า จำไม่ได้หรือไม่ก็จับจากโรงเรียนนี่แหละ ติดรถพี่ฝ้าย เอ้ย ติดรถพี่ฝ้ายใครไม่ใช่ติดรถแม่ฝ้ายกลับ ตอนนั้นในรถไม่มีฝ้ายนะ เหมือนจะ แล้วก็นั่งรถกลับ เสร็จปุ๊บ ก็ไปจอดที่ปั๊ม แม่เรามารับที่ปั๊ม แม่เรามารับที่ปั๊มแล้วเราก็ลงรถ เราก็ลงรถแล้วก็ ไปรถแม่ แล้วก็เหมือนลืมของอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็เลยแบบ เอ้ยวิ่งรีบวิ่งกลับมาที่รถแม่ฝ้ายเนาะ เปิดประตูรอบแรก กึก ไม่เป็นไร เพราะไม่เปิด ก็เลยออกแรงเล็กน้อย เพื่อที่จะปึ๊กปัก ชา น้ำตาปริ่ม แต่ไม่เราอยู่หน้าแม่แล้วก็โอ๊ยแม่ลืมของค่ะ แล้วก็เก็บของเราก็รีบวิ่งขึ้นรถ แล้วก็นั่งรถไปแล้วก็แม่อะไรแล้วก็ชาแล้วก็เริ่มแบบ แปลกๆล่ะ อืมน้ำตาเริ่มจากไหลอยากร้องไห้แต่ตอนนั้นมันเด็กอะการร้องไห้เป็นคนอ่อนแอใครเขาร้องไห้กัน ประตูชนหน้านิดเดียวจะมาเจ็บอะไรเอ่ย เปิดประตู เปิดเปิดเบหน้ารถมันจะมีกระจกเนาะขึ้นรถแม่ปุ๊บเราไม่ร้องเราเปิด เลือด เลือดแม่เลือดเอาทิชชู่ซับ เหมือนจะหยุดก็ซับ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 ไป สรุปก็ไม่ได้ไปเย็บ เดี๋ยวมันหายเองเพราะเลือดมันหยุด คือเราใครถามว่าฉันสูงขนาดนั้นเลยเหรอ แก คือรถมันไม่ได้สูงเลย คือมันเป็นรถรถ น่าจะรถเก๋งแบบมันไม่ได้สูงมากอะ่ะ คือมันแบบ ปักพอดีเลยอะ่ะ คือมันปักงี้เลย แบบวุบเดียว วุบเดียวเลย ถูกก็เลยได้สิ่งนี้มาแบบไม่ได้ตั้งใจ นั่นแหละค่ะ เจ็บคือบอกค่ะไม่ต้องแอปเราก็ก็แกล้งเราก็แบบเฮ้ยแค่นี้ธรรมดาประตูชนเราก็เก่งหน้าก่อนไงปักแม่ฝ้ายมองหน้าละเราก็โอ้เก็บของเช้าขอบคุณค่ะแม่ไม่ได้อะไรเข้ารถไป ช้าๆแปลกๆเปิดกระจก เลือดไหล แม่เลือด โอ้ยซับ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 เลือดหยุดแม่ก็บอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หาย จบ คิ้วก็ไม่ขึ้นอีกเลย กันคิ้วแก้ไหมคะไม่แก้ค่ะเพราะว่าคิ้วน้อยอยู่แล้วเป็นคนขนคิ้วไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะคะแล้วก็กันอีกก็ไม่เหลือคิ้วแล้วค่ะลูกกันอีกก็ไม่เหลือแล้วเนาะ ดังนั้น ไม่เป็นไร เราทำได้เรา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 ทำได้อยู่แล้ว <laughs> จบ เรื่องเล่าเช้านี้เรื่องคิ้ว จบแต่เพียงเท่านี้คือฉันไม่เคยเล่าเอาจริงฉันก็ลืมไปแล้วเอาจริงฝ้ายอาจจะไม่รู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำ ฉันลืมไปแล้วด้วยซ้ำเรื่องนี้ แม่ฝ้ายไม่ผิดอะไรนะคะรถแม่ฝ้ายไม่ผิดอะไรฉันเองก็เปิดกึ๊กมันไม่มันไม่เปิดอะประตูมันไม่เปิดอะฉันก็ จบ จบ นี่นะคะ ดังนั้นนะคะบางทีมันก็เห็นบางทีก็ไม่เห็นวิวัฒนาการกับการเขียนคิ้วมันก็อัปเกรดบางทีเขียนคิ้วไม่ดีมันก็เห็นดังนั้นก็ ครับ บางทีแบบโอ๊ยพี่โจตั้งใจวันนี้บากคิ้วมาไม่ใช่คือมันเขียนไม่ติด คือบางทีแต่งหน้าเองมันเขียนไม่ติด แต่ช่างแต่ง คือ perfect โต เนาะ มีคนสัทุกคนหลายคนสงสัย ชินเจ้า ใจเจียนจบ ไม่ไข่ต้มที่นี่ไม่มีไข่ต้มไม่มีแมกกาเชฟไม่มีตรงนี้ไม่มีไม่มี ไม่มีไข่ต้มอะไรทั้งนั้นฉันว่าฉันน่ารักแก เป็น มือเป็นไร ตื่นเต้นอ่ะไม่ได้ไลฟ์นานมาก จะไปแล้วฉันจะไปแล้วไปรับฉันจะออกไปกินข้าวแล้วฉันจะไม่คุยกับทุกคนแล้ว คิดถึงนะคะทุกคนมาเจอกันวันที่สามสิบเอ็ดนะคะอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งหลายคนถามว่าพี่โจจะไปงานวันเกิดวันไหนนะคะก็ มีสองวันเนาะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าขออนุญาตไม่บอกว่าจะไปวันไหนไปเย็นจะบอกว่าไปเย็นแต่มันจะไม่บอกว่าไปวันไหนเพราะว่าถือว่า เป็นวันแห่งโชคชะตาละกันเพราะว่าฉันบอกใช่ไหมเธออาจจะไม่ไปเวลาอื่นเธอก็จะไปแค่เวลานั้นแล้วคนมันก็จะเยอะแล้วมันก็จะเบียดกันแล้วก็ใครอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะวุ่นวายก็ถือว่าโชคชะตาใครไปปะกันพอดีก็ถือว่าเลิศ ฉันน่าจะไปเวลาทุกคนเลิกงานแหละ ก็ไปลุ้นเอา เพราะฉันมีงานเหมือนกันตอนเช้านะคะ ก็เขาไม่บอกละกันว่าไปวันไหนเวลาไหน แต่ว่าก็เจอกัน ได้เจอก็เจอ ไม่ได้เจอไม่เป็นไร เราไปเจองานเฟซได้ เราคุยกันได้ทุกที่ ทุกวันทุกวันเป็นวันเกิดได้โกโก้ happy birthday โอเค ได้ไหม ได้ไหมสำหรับใครทำงานทำงานเลย มันไม่มีอะไรเลยทุกคน ว่างวันไหนไปวันนั้นไป แบบเห็นเห็นทุกคนตั้งใจทำโปรเจกต์นะคะโจก็จะแค่ไปร่วมโปรเจกต์เฉยๆแบบว่าไปเออไปดูอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนเห็นทุกคนแหละเห็นทุกคนตั้งใจทำก็เลย อยากไปอะไรเงี้ย มัน เดี๋ยวจะวุ่นวายกันเนาะถ้าแบบ โจนัดเวลาก็ไม่อยากไม่อยากให้วุ่นวายอะไรเงี้ยก็เดี๋ยว จะพระจะผูบังเอิญเจอเอ้ยบังเอิญให้มันเป็นเรื่องบังเอิญให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตา ดังนั้นใคร ลุ้น ลุ้นเอาว่าโจจะไปวันไหนนะคะ เพราะว่าปีก่อนโจก็ไม่บอกปะ โจรู้สึกว่าโจไม่ได้บอกเลยสักปีดังนั้นก็ลุ้นเอานะคะ ว่าโจเสร็จธุระกี่โมงไปได้กี่โมง เพราะอ่ะอีกอย่างที่โจไม่บอกเวลา เพราะว่าโจไม่รู้โจเสร็จธุระกี่โมงด้วยดังนั้นก็ ไว้เจอกันนะคะ ถ้าได้เจอ ไปละ บ๊ายบาย บาย